อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับเพราะว่ามีคนไทยเนี่ยติดอยู่เยอะมากเหมือนกันก็คือเหตุการณ์เพลิงไหม้บ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตนะครับเขาบอกว่าเพลิงเนี่ยลุกลามนานมากครับกว่า7ชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตแล้วด้วยขณะที่ทางการไทยเนี่ยก็เร่งช่วยเหลือนะครับทั้งนักพนันนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปทำงานฝั่งโน้น รวมไปถึงมีพนักงานชาวไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากด้วยครับ เหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไฟไหม้บ่อนคาสิโนโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์ซิตี้แอนด์คาสิโนเจ้าของเนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะครับมีอดีตนักการเมืองชื่อดังของไทยเนี่ยเป็นหุ้นส่วนใหญ่อยู่ด้วยในฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชา ตั้งอยู่ตรงข้ามกับตลาดโรงเกลือแล้วก็ด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยประมาณ100ถึง200เมตรเท่านั้น เบื้องต้นนะครับมีคนไทยเนี่ยซึ่งเป็นพนักงานแล้วก็เป็นนักพนันเนี่ยติดอยู่ด้านในเป็นจำนวนมากด้วย เนี่ยครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าเปลวเพลิงเนี่ยลุกลามไม่หยุดครับเมื่อเวลา 7:45 น.ก็คือเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมานะครับเพลิงเนี่ยยังคงลุกไหม้ไม่ดับเลยแล้วก็ยังคงมีไฟเนี่ยปะทุเป็นระยะระยะด้วยยังคงพบกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งเป็นจำนวนมากซึ่งเพลิงได้โหมลุกไหม้ติดต่อกันนานกว่า7ชั่วโมงแล้ว จากเหตุที่เกิดประมาณ 23:30 น.หรือว่าประมาณ 5 ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา และเพลิงได้ลุกลามไหม้สะพานที่เชื่อมระหว่างโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์มายังอีกอาคารที่อยู่ติดกันซึ่งมีร้านกาแฟถนนและทางรถไฟ ขณะเดียวกันนะครับทางการกัมพูชาเนี่ยประสานขอรถกระเช้าและรถดับเพลิงจากฝั่งไทย พร้อมรถกู้ชีพเข้าไปช่วยดับเพลิงและก็ช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บด้วยเช่นกันนี่ขณะที่ใน Twitter นะครับที่ใช้ชื่อว่า BU เนี่ยมีการทวิตข้อความรายงานสถานการณ์เปิดเผยเห็นภาพเมื่อช่วงเช้าครับที่ยังมีกลุ่มควันเนี่ยพวยพุ่งไปจำนวนมากออกมาจากอาคาร พร้อมให้ข้อมูลนะครับว่ามีคนติดค้างบนดาดฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณ50คนด้วยยังคงรอการช่วยเหลือ ทีมกู้ภัยจากไทยมีการเข้าสมทบนะครับและสามารถเข้าไปยังด้านในอาคารเพื่อช่วยเหลือคนที่ติดค้าง ตามรายงานระบุพบผู้ประสบภัยจำนวน21รายอยู่บนดาดฟ้าชั้น17มีการพาลงมาด้านล่าง โดยผู้รอดชีวิตพยายามช่วยเหลือตัวเองนะครับบางคนเนี่ยต้องใช้ชุดชั้นในเพื่อจะปิดจมูกป้องกันการสำลักควันอีกทั้งยังพบผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ตามชั้นต่างๆจำนวนมากด้วย ตามรายงานระบุนะครับว่าประตูภายในอาคารเนี่ยเป็นประตูหนาครับต้องใช้คีย์การ์ดสำหรับเปิดประตู หลายห้องไม่สามารถเปิดประตูได้ต้องใช้ขวานชะแลงงัดเข้าไป เพื่อหาผู้รอดชีวิต ตามรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับพบศพผู้เสียชีวิต3รายไม่ทราบสัญชาติบาดเจ็บกว่า25ราย นอกจากนั้นยังมีรายงานเพิ่มเติมอีกนะครับว่าพบผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เนี่ยคือนักพนันชาวไทยครับแต่ยังไม่ยืนยันนะครับจำนวนที่แน่ชัดและยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเป็นจำนวนมาก สำหรับคนไทยนะครับที่ได้รับบาดเจ็บและช่วยเหลือออกมาได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลอรัญญประเทศและโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อรัญญประเทศ โดยที่เตียงผู้ป่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลอรัญญประเทศเนี่ยมีไม่เพียงพอแล้วนะครับนี่ก็คนไทยและพนักงานที่ทำงานอยู่ที่บ่อนคาสิโนโนฮอลิเดย์นะครับอยู่ติดกับแกรนด์ไดมอนด์นี่แหละ ก็มีการประกาศอพยพคนที่อยู่ในตึกให้ออกมาด้านนอกเพื่อความปลอดภัย เหตุการณ์นี้นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากรายงานระบุว่าส่วนใหญ่เป็นคนไทย และมีรายงานว่ามีคนกระโดดลงมาจากตึก5ชั้นด้านหลังตึกดังกล่าวด้วยและคนที่ช่วยออกมาได้เนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงคนไทยครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูรายงานนะครับผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บตัวเลขที่แน่ชัดจากทางการอีกทีว่าบาดเจ็บเท่าไหร่เสียชีวิตเท่าไหร่แต่ตามรายงานอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยระบุนะครับว่ามีนักพนันชาวไทยเป็นจำนวนมากที่อยู่ด้านในและบาดเจ็บรวมทั้งเสียชีวิตด้วยครับ